ปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับอุละอุละ อุละอันนี้คือสวัสดีปีใหม่เหรอ ยังไง สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ทาแป้งหรือเปล่ามาตรงนี้ไอ้ยะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ Good morning to everybody นะ Welcome to the Stream Live นะ of the Thai Elephant Conservation Center ถึงหรือเปล่า ไม่ถึง ว้ายไม่มีกล้วยอ้อย นู่นน่ะน้องหวานไปทาแป้งตรงนู้นน่ะน้องหวาน ทางขวาน่ะเบนขวาปุ่นน่ะทาแป้งทางขวานู่นน่ะ นะเมื่อเช้านี้พี่ควานบอกว่าสงสัยจะคันเขี้ยวนะครับ <laughs> ช่วงนี้เหมือนเธอจะคันเขี้ยวคันฟันอ้าว <laughs> จะชอบจะเรียกไปเล่นด้วยตลอดเลย นู่นนะไปทาแป้งตรงนู้นนู่นน่ะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นี่ ช่วงนี้นี่มาซ้อมกับไอ้นี้ตลอดเลยขอบรั้วยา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  นี่ มาดันกับอันนี้ตลอดนะครับ ขอบรั้ว ขอบคอกตรงนี้นะเราอยู่ไกลๆสักหน่อยสิ เราไกลๆเราก็ซูมได้เนาะเราลืมไปเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ น้องหวาน สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับอุละอุละ อุละอันนี้คือสวัสดีปีใหม่เหรอ ยังไง <laughs> ยังไงเนี่ย นะ ไอ้ยา จะใส่มงกุฎไอ้ยาไอ้ยาโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวพี่ควานบอกเมื่อเช้านี้เนี่ยเหมือนจะคันเขี้ยวคันฟันนะครับ เหมือนน้องหวานจะคันเขี้ยวคันฟันนะ ไปดันอยู่ตรงขอบรั้วตลอดเลย So today she's really alert and she seemed like itchy, a little bit itchy is kind of like for the baby. If the teeth is gonna growing up and they're gonna feel like would like to chew something, I would like to buy something. So for Pang Sen Wan, this one, she used the incisor to push at the stable, the wooden stable over here too. Look at that, what she gonna do now, what she gonna do. She try to pushing. I can see like it's have the like the piece that is gone. The stable, the pieces that is already gone. So it's maybe because of from her incisor that used to strip the bark of the wooden to take it off. สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านเลยไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ช่วงก่อนนี้มีคนมาฝึกเป็นควานช้างนะครับ สมัครเล่นกันเยอะมากเลยนะครับ <laughs> มาแล้วก็เขาอยู่หลายวันด้วยนะ ไม่ได้มาถ่ายทอดสดเลย ตัวเองไม่ไปเล่นแป้งนู่นเหรอ ตัวเองทาแป้งสวยแล้วเนี่ย น้องหวานนั่นน่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณนุชา สวัสดีคุณเพนพัฒน์นะครับ เมื่อกี้นี้เหมือนมีแดนซ์นิดนึง <laughs> ถ้าสมมุติให้น้องเขาเดินอยู่แถวๆนี้นี่คอกพังแน่นอน <laughs> น้องหวานอ้าวไปตรงนู้นละนะ เห็นพี่ควานนะ เห็นพี่ควาน ตัวโตตัวโตตัวสูงขึ้นเยอะเลยนะครับ เด็กเด็กน้อย น้องหวานนี่ก็เหมือนกันนะ น้องแสนหวานนี่ก็เหมือนจะตัวใหญ่ขึ้นตัวโตขึ้นนี่ดูเธอจะทำอะไร น้องแสนหวานเป็นเด็กเรียบร้อยนะครับ นี่ดูอายาอายา เลียนแบบกันกับพี่คมแสนหรือเปล่าเนี่ย น้องคมแสนหรือเปล่าเนี่ยดูแล้ว ไอ้ท่าคล้ายๆหกสูงเนี่ยเอาดูเอาด้วยเอา <laughs> ไอ้ยกแข้งยกขาอย่างนี้นี่คือยังไงแล้วเหมือนตัวเล็กนะครับ นี่เนี่ยหนูสามารถลอดผ่านตรงนั้นได้เอาเดี๋ยวดูก่อนพุงจะติดหรือเปล่านะพุงเธอจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวดูสิไอ้ยายาอะไรคล้ายๆแบบแมวเนาะ FC เนาะเวลาแมวจะชอบไปอยู่ในพื้นที่แคบๆนะครับ อยู่ในกล่องอะไรประมาณนี้ นี่ อันนี้น้องแสนหวานนี่นี่ <laughs> ไม่ได้เหยียบขาหน้าขึ้นด้วยนะ <laughs> เหยียบขาหลัง advance ไปอีก advance ไปอีกเด้อคือเติงหาแสนหวานนะครับ นะนี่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 เหมือนสงสัยเธอคงจะคิดแล้วว่า ตัวเราน่าจะเดินผ่านไม่ได้แน่ๆเนี่ย เธอเดินมาข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังเข้านะ <laughs> พุงใหญ่มากนะดูอ่ะดู กลมจ้ะนะ เด็กเรียบร้อยนะครับ เด็กเรียบร้อยมาก นี่อ่ะ ไม่ปีนด้วยขาหน้านะ เริ่มต้นที่ขาหลังขึ้นก่อนนะครับ <laughs> She tried to climb up. It seems like she playing over there. It look like she tried to climb up at the stable, but it's very advanced for the technique, her physical. She used her back leg to step up first นะ step it up first. Yeah. อันนี้คือสภาพหลังจากที่พี่ควานพาไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ให้ดูผิวพรรณได้ นะครับ ไม่ได้เปล่งปลั่งนะครับ เปื้อนแป้งนะครับอันนี้ ผิวพรรณเปื้อนแป้งไปหมดทั้งสองข้างนะครับ เด two-tone ครับ อันนี้ก็เรียกเป็น two-tone นะ น้องแสนหวาน After Mahout brought her to bathing นะ the refreshing at the tube of the water close with the hospital over there, so she not like a waste the time นะ she put on her powder. This is the powder. Which brand I'm not sure นะ at the both side, but just only on her back นะ They didn't cover yet. พูดถึงไม่ได้เลยนี่ <laughs> ไม่มี ไม่มี ไม่ได้เอามาค่ะ คิดถึงแอดกำนานสวัสดีนะครับ คิดถึงเหมือนกันนะครับผม ไม่ได้มา2 อาทิตย์3 อาทิตย์เลยนะ2 อาทิตย์3 อาทิตย์เลย นี่นี่นี่ step ถอยดีกว่านะครับ เมื่อสักครู่นี้น้องเรียนถอยดีกว่ามาแล้ว นะน้องเรียนถอยดีกว่ามาแล้ว น้องก็เลยถอยเข้ามานะครับ ผิวหนังแบบเต่งตึงมากนะ ผิวละเอียดมากเลยนะครับ เออคึกคืนจังเลยวันนี้ ทุกทีไปยืนเต้นอยู่แถวนู้นนะ ทุกทีไปยืน soft dance อยู่แถวนู้นนะครับ สวัสดีแอดกำนันสวัสดีนะครับ ตึ๊ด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 สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณเชิด สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณดาวนะครับนะแสนหวานมีเดินชนบ้างไหมคะ ถ้าอยู่ใน คอกตรงนี้นะครับ จะไม่ได้เดินชนนะครับ อุ้ยอุ้ยมีนกเหรอ หรืออะไร หรือเครื่องบิน มีเสียงนกจิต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 ตรงนี้ สนใจอะไรตรงนู้นเนี่ย แต่เวลาถ้าเขาไปอาบน้ำก็เฉยๆนะครับพี่ควานก็พาเดินไปปกติ นะก็มีเดินไปเดินกลับได้ปกตินะครับ นะเดินไปเดินกลับปกติ อุ้ยอุ้ย <laughs> คันแข้งคันขานะครับคันหางด้วยนะเคาะสักหน่อย นะ ไอ้กำนันไม่ได้มาไลฟ์นานเขินแฟนคลับไหมครับ นะ ไม่เขินเท่าไหร่ครับให้เขินนิดๆก็ได้นะ วันนี้วันเสาร์วันเด็กนะวันเสาร์วันเด็กผมอยู่เวรเดี๋ยวผมมา ไลฟ์สดนะครับอีกรอบหนึ่งนะวันนี้มา2 ครั้งนะครับมา2 ครั้ง นะเสาร์อาทิตย์รู้สึกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจะเป็นแอดน้องเฟิร์นนะครับ เป็นแอดน้องเฟิร์น นะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม แอดเห็นท่าเต้นแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเห็นจากไหนกัน ใช่อันล่าสุดเมื่อวานใส่ชุดมะฮ่อมหรือเปล่าเอ่ย คุณน้ำฝน <laughs> อ๋อจะนะแอดไลฟ์สัก2 ชั่วโมงเลยค่ะนะทดแทนไม่ได้มานาน <laughs> นะ2 ชั่วโมงเลยเหรอนะ เห็นคิดแอดกำนันเต้นเต้นตรงไหนเดียว <laughs> นะ จากของแพลตฟอร์มของหญิงหรือเปล่าเนี่ยเมื่อวานนี้มีจังหวะหนึ่งก่อนที่จะมาแฮปให้กับ โอดตรงนั้นนะมีเต้นไปนิดหน่อยหญิงถา <laughs> ตืดอันนั้นแค่ซ้อมๆนะครับซ้อมๆเฉยๆนะ ยังมาไม่เต็มนะ ยังมาไม่เต็มท่านะครับ กำลังหัดเต้นไปเรื่อยครับอยู่ห้องก็เต้นไปเรื่อยนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ใช่งานเลยคนน่าจะคนละงานแล้ว <laughs> เอาล่ะ คลิปไหนกันนะคลิปไหนกันนะ มาแล้วมาแล้วเด็กน้อยมาแล้วเด็กน้อยมาแล้ว แสดงว่าเต้นไว้หลายที่นะครับนะ ช่วงก่อนนี้แต่จะลอยกระทงปีใหม่นะเต้นหลายที่ครับ ขาแดนเนี่ยขาแดน นะว่าเดี๋ยวจะมาเต้นคู่กับน้องช้างบ้างนะครับ ว่าจะมาเต้นคู่กับน้องช้างบ้างเน่ เมื่อกี้น้องเหยียบไว้ ชื่อ อะไรนะ แอดกำนันกลุ่มช้างบอยแบนด์เด็กอ๋อเดี๋ยวผมไปถาม อันนี้นะครับทางหัวหน้าแล้วก็ทางพี่แกดอนเนาะเดี๋ยวผมลองไปสอบถามว่าเขาจะออกมากันวันไหนช่วงไหนยังไงนะครับ นี่ เด็กเด็ก คุณมุทุก็ไม่ร้องเลยนะคะแอดนะครับนี่สงสัยจะ อะไรนะ มีหญ้ามีอาหารกินดิบดีอยู่ด้านบนนะครับนะ กินหญ้ากินอาหารอยู่กับพี่ควานนะครับนี่ รอกลุ่มช้างบอยแบนด์เดี๋ยวผมลองไปสอบถามทางพี่แก่ช้างก่อนเนาะ ทางพี่แก่ดอนทางพี่แก่ช้างแล้วก็หัวหน้างานนะครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ มีย่อด้วย เห็นแบบนี้นึกถึงน้องอันนี้นะครับแสนชัยเนาะเป็นการฟิวชั่นกันเลยนะครับเนี่ย น้องแสนชัยเวลาอยู่กับแม่แสนดีนะครับเขาก็จะชอบเนี่ย หยิบเชือกหยิบโซ่ขึ้นมาเล่นแบบนี้นะครับส่วนการคล้ายๆหกสูงยกขาหลังเมื่อกี้ก็มาจากน้องคมแสนนะครับ รวมกันแล้วเป็นแสนหวานนะครับเป็นการฟิวชั่น ลักษณะท่าทางพฤติกรรมนะครับ นะของช้างตระกูลแสนนะ <laughs> น่ารักน่ารักนะครับ น่ารักน่ารัก นะ ถ้าเป็นช้างบางเชือกเขาก็ถ้ามีห่วงยางนะครับเขาก็เล่นประมาณเนี้ยเล่นห่วงยาง อันนี้เขาก็อยู่กับโซ่เขาเล่นตรงนี้นะ พอดูแล้วถ้าปล่อยให้เดินอิสระเนี่ยรั้วพังแน่นอนนะครับอยู่ตรงนี้นะคิดถึงน้องแสนชัย แอดน้องเฟิร์นแง้มๆมาว่าเดี๋ยวก็จะได้เวลานะครับ ออกมาด้านนอกแล้วนะเดี๋ยวได้เจอน้องแน่นอนนะครับ นะ อีกไม่นานโซ่จะขาดไหมนั่น <laughs> ดูสิ วันนี้เธออยู่ดีๆก็เก้งๆลงไปนะครับนี่ ไอ้ยะ เป็นไปได้ไหมที่น้องแสนหวานจะมีเพื่อนเล่นบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยอันนี้เอาเท่าที่ผมเคยเห็นก่อนเนาะถ้าส่วนใหญ่บางทีเราก็ จะมีแบบอีกคอกนึงอยู่ใกล้ๆแล้วก็มีช้างเล็กที่ผมเคยเห็นเมื่อก่อนเนี่ยคือช้างเล็กเขาจะเข้าใกล้กันแบบนั้นได้แต่ของน้องแสนหวานเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับยังไม่แน่ใจ ในเรื่องของแนวทางแล้วก็ แผนการเขาเรียกในการปฏิบัติเนาะกับที่ของน้องแสนหวานนะครับเพราะว่าของอันนี้เขาตาเขาไม่ดีด้วยอ่ะ เราไม่รู้ว่าพอเขาไปเจอตัวอื่นแล้วเขาจะตกใจเขาจะ กระแทกเขาจะชนกันไหมนะอะไรเงี้ย อาจจะต้องเดี๋ยวขอลองไปสอบถามคุณหมอแล้วก็ นะครับผู้เกี่ยวข้องเนาะ ว่าจะเจอเพื่อนหรือเปล่านะครับแต่ถ้าน้องเขาเจอเพื่อนก็ จะมีเพื่อนเล่นเนาะจะมีเพื่อนเล่น แต่เขาตาเขาไม่เห็นนะเนาะก็ ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแนวนี้ เดาไม่ถูกว่าเอ๊ะจะเล่นกันยังไงแต่คิดว่าก็น่าจะได้นะเพราะช้างแก่บางทีที่ก็มีช้างตาบอดเนาะ เราก็อยู่กันหลายเชือกได้อันนี้น้องหวานนอนโชว์นะครับ Today she's very alert and very playful happy and playful. Look at her tail, this is always up and not like a wanking. <laughs> Not wagging, not wagging many times. She's kind of like a really playful and always focusing with her mahout that walk stay close to her, nearby her over there. อันนี้ถ้าภาษาทางเหนือพี่ควานก็อาจจะบอกอันนี้สงสัยจะอึนนะครับอันนี้เป็นภาษาอึนนะครับ นี่อยากจะมาเล่นกับเราก็อยากมา แต่เรากลัวเธอจะชนนะเนี่ย เราสามารถไปเยี่ยมพลายโดได้ไหมคะ พลายโดเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่พักฟื้นนะครับเนาะเขาอยู่ในพื้นที่พักฟื้นอาจจะเข้าไปเยี่ยมไม่ได้นะครับอาจจะเข้าไปเยี่ยมไม่ได้นะครับ นะเพราะว่าพอเขามาหาอะไรนะอาบน้ำมาทำกิจวัตรตอนเช้าแล้วก็เขาก็จะกลับแหล่งเข้าไปนะครับบางครั้งที่ผมไป ถ่ายทอดสดพ่อพลายตอนช่วงก่อนนู้นเนาะนะไปตอนช่วงก่อนนู้นเราก็จะเจอพลายโดเขาก็เดินผ่านมานะครับ คือพอพี่ควาน พาไป กิจวัตรประจำวันเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะพากลับเข้าไปอยู่ในป่านะครับ ในพื้นที่พักฟื้นนะครับ recovering area นะครับ อายะวันนี้สาวน้อยคึกคักคึกคืนนะครับ นี่ อันนี้ได้ยินเสียงพี่ควานนะครับ ได้ยินเสียงพี่ควานพี่เอกอันนี้ไปยืนรอเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณกบแก้วงามนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีแสนหวานสวัสดีคุณน้ำเพชรนะครับ อ๋อตอนไลฟ์ทุอาบน้ำใช่ไหมแอดกำนันใช่ครับผมตอนที่ผมไปตอนที่อาบน้ำนั่นน่ะเขารู้สึกจะครั้งหรือสองครั้งเนาะที่ผมพาขึ้นไปดูแล้วก็เจอเขาเดินผ่าน คือเขาจะเดินเข้าไปตรงนู้นนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าท่านอื่นเข้าไปหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจว่าท่านอื่นเข้าไปได้หรือเปล่าแต่ผมยังไม่เคยเข้าไปเลยนะ ยังไม่เคยเข้าไปเลย อันนี้ได้ยินน่าจะได้ยินเสียงพี่เอกนะครับนี่ แสนหวานนะครับน้องแสนหวาน น้องแสนหวานทำอะไร น้องแสนหวานนั่งจ้องควานอยู่ซึ่งควานก็นั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ วันนี้อะไรนะ คุณพระแคก็น่าจะไปดู โดนะครับด้านบนน่าจะสลับกันพี่ควานน่าจะหยุด แล้วก็วันนี้เป็นน้องหมึกนะครับมาดูแลน้องหวาน พี่เอกก็ขี่ขึ้นไปด้านบนละนะ สวัสดีทุกท่านนะครับนี่ น้องเขารับขนายตลอดเลยแบบนี้ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะขอบคุณสำหรับดาวด้วยนะครับที่ส่งมานะครับผม ขอบคุณสำหรับดาวนะครับ นี่ยืนกดดันพี่ควานนะครับยืนกดดัน <laughs> พี่ควานก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะยืนกดดัน ไม่มาสักที หนูถอยมาเล่นก็ได้ไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> แสนหวานแข็งแรงแข็งแรงแบบบาลันหรือเปล่านะครับอาจจะใช่นะเนี่ย อาจจะใช่นะครับเนี่ยอะไรล่ะ จะไปดันรั้วดันรั้วนะครับแข็งแรงแข็งแรงนะ นี่ ยืนเล็งนะครับยืนเล็งพี่ควานใหญ่เลย ตึ๊ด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  เตรียมอาหารหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราเดินไปหาเด็กน้อยตรงนู้นบ้างเนาะเดี๋ยววนกลับมาหาน้องหวานใหม่นะครับ แสนหวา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 น นี่ ยืนเล็งอยู่ด้านนี้นะครับ ควานเขาอยู่ด้านนี้ เล็งอะไรไม่รู้พุงกลมมากเลย <laughs> เดี๋ยวมาหาใหม่เด้อเดี๋ยวมาหาใหม่เด้อ ตึ๊ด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 นี่ มาช้าแต่มาค่ะนะ อะไรให้ดูนะครับ มีมาเล็งพี่ควานอยู่ด้านนี้ เอาละ เอาละ ตื่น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  ดูขา อะไรของเขาก็ไม่รู้นะวันนี้ <laughs> ปีนคอก ปีนคอกนะ คอกจะแตกแล้ว อะไร สูงได้อีกให้สูงได้อีกอ่ะดูเอา <laughs> เหยียบขั้นบนไหม ไอ้ยะ โพสท่านางแบบเหรอทำไมอย่างนั้น มีพอยขาหลังด้วย <laughs> She like supermodel <laughs> Look at her pose จะออกมาแล้วเหรอ <laughs> สูงมากพอยืนสองขาปุ๊บสูงมากเลย คืออะไร คืออะไร อะไร มีดริฟด้วยนะครับ แกล้งเดินไปแล้วก็ปัดโค้งมีดิฟนิดนึง เบรกยางดำเลยนะเบรกควากเลยนะเมื่อกี้ เอาละเอาละ เธอจะมายืนแบบเมื่อกี้หรือเปล่า เอาละขาหลังก็มานะครับงวดนี้ดูสิ ดูสิว่าเธอจะทำอะไรอะ move on ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ดูสิอ่ะดูอ่ะ ใกล้ละใกล้ละฮึบฮึบ ไอ้ยะ เอาไหม แข็งแรงแข็งแรงนะครับเวอร์ชั่นน้องแสนหวานเอาละ เอาละ เอาละ สองขาเริ่มตั้งฐานมั่นละ เหยียบขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นเร็วเหยียบขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น เหยียบขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นเร็ว ได้หรือเปล่า อันนี้นี่ เบรกไหมเบรกยางดำไหมควากไหม นี่ อยู่ตำแหน่งเดิม พี่เอกสวัสดีครับก็ว่าน้องหวาน แหกคอกแล้วนะครับคอกจะแตกแล้ว จะมีนะครับน้องช้างถ้าเวลาแบบเขาเล่นกัน แกล้งเดิน เดินเร็วๆอยู่ดีๆก็เบรกทันทีนะครับ อยู่ดีก็เบรกทันทีนะเบรกยางดำนะครับเบรกควากเลยนะบางทีน้องช้าง เดี๋ยวให้พักผ่อนนะเดี๋ยวมาหาใหม่นะ เดี๋ยวมาหาใหม่นะน้องหวาน อ่ะอื้อหรือเปล่าอื้อก่อนเร็ว อื้อหรือเปล่า จัดท่าจัดทรงแล้วอื้อแล้ว อื้อเร็ว อื้อหรือเปล่า อัน สุขภาพดี อื้ออย่าเดินสิอย่าโยกสิ อัน มันก็มาลงใส่อาหารสิเนี่ย <laughs> เป็นเหมือนแม่สิงขอนเลยแม่สิงขอนก็เดินไปอึไปแบบนี้นะครับ นี่ ไอ้ยะ ดูเหมือนเธอ <laughs> พี่ควานเห็นแล้วพี่ควานเห็นแล้ว หลังจากที่หย่องทำอยู่นานนะครับ อันนี้ ใส่แก๊สถอย ใส่แก๊สถอย ใส่เกียร์ถอยนะครับอันนี้ เดินไปแจกไข่มุกไปนะครับ แจกไข่มุกไปนี่ รู้ด้วยนะว่าพี่ควานเดินไปเอาพลั่วมานะครับ ต้องทำความสะอาดทันทีนะครับ <laughs> นะพ่อควานบอก ให้ลงนะครับลงจริงๆด้วย ถอยอย่างไวนะครับ เมื่อสักครู่นี้แอบเล่นไม่เห็นนะพี่ควานไม่เห็นนะ <laughs> โดนที่ควานเลย <laughs> หมายถึงเราใช่ไหม